โอ้ยนึกว่าหนีไปอยู่เลยแล้วนี่ได้ข่าวว่าเชียงมาหาเพราะ
ตะเวนเอ็มมาตะเวนบ่ได้ผัว
ปลาทูค่ะ25เลยจ้า
เออจะเข้ากินเด้อไอ้มาตลาดนะไอ้ ซื้อกับข้าวมากินไอ้ที่เราย่าง นั่นแหละที่อยู่กับ หมูไหมจ๊ะ
10 บาททุกไม้เลยนะคะ แวะดูก่อนเลือกดูก่อนได้จ้า
โอเคไหม แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นของ
ก่อนเวลา 7:30ตื่นมา
ขาย จ้อยป่วยเพิ่นป่วยคนนาพื้น
แม่นอยู่บ่ เราคือเป็นคนใหญ่
ไผ เราจ่อยอยู่ไหนก็ว่าเราป่วย
บ่ แต่กี้แล้วไปใหญ่ นั่นแหละเราคือบ่ใหญ่
หมดแล้วสินค้าต่อไป ไว้
ครับครับ
แถมค่ะ แถมเรียบร้อยมาแล้วนี่ แรกนะเนี่ย 3,000เลยนี่หนู จะมาน้อยแรกละ
เห็นมันตีไม่ใส่
รถจะจากบ้าน
บาทก็ 200 2 ชั่วโมงแล้วอ่ะ แอร์เย็นๆเนาะ บริการดีๆเด้อ
เอาขึ้นมากันละ5 บาทหรือ10 บาทนี่
เอา
โอ้ย10 บาทผมว่าเลย
ล็อกมึงที่ดีๆเออ ก็เที่ยวมาเก็บล้มบ่ดี
เพิ่นมาซื้อกันเลย
เอาเลย อ่ะพี่ปากแล้ววะ
เลยแต่นวลพามาเลาะ
เออมาโล น้ำตาล เหม็นเหม็น ไม่ได้กิน
ยายก็ไม่เอาตังค์นี้ไป
คอยเสียจนคอนวัน ไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อ พูดเองใช่ไหม จะเก็บลำไย ที่รอ มดแดงกัดคอ มารอไปสู่ช่วง
มีหมอกนั่งมาลงนี้
เดี๋ยวที่บอกเพิ่นก่อนเหรอ บอกเพิ่นเด้อไปหาเพิ่นเลย
อยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลา และรีบไปตามทาง หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมเธอว่า
ขอบคุณหลายๆสุขสุขคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ได้ดูสุขสุขคนนะคะขอบคุณค่ะ
จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอ
สำหรับมาลัยน้ำใจมาลาจำนวนนะคะเด้อ มาลาเอาไปมาฝากมาโตมาสตาร์
ที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้และเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย
เออเดี๋ยวลืมเนี่ย ใหญ่ก็พอแล้วลูก เสื้อเชิ้ตก็มีนะคะอยู่ฝั่งนู้น เป็นเสื้อยืด มีคอซิปคอโปโล
ใส่แล้วโอเค